もちもタッフィです。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ วันนี้พบกับช่วง ท็อฟฟี่แกะกล่องค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรมาตั้งอยู่วันนี้พี่ท็อฟฟี่จะมาแกะอะไร PlayStation ก็แกะไปแล้ว จอยก็แกะไปแล้ว เราจะมาแกะอะไร วันนี้นะคะเราได้ตัวนี้มาแทนทแดน Final Fantasy XVI Collector Edition ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะมาแกะในวันนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนซีรีส์ เจ อาร์ พี จี นะฮะ หรือ อาร์ พี จี ก็ต้องรู้จักเกมตระกูล Final Fantasy ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาถึงภาคที่ สิบหก แล้ว แล้วก็วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยคือ Day วันนะวันที่เกมวางจำหน่ายแล้ว พี่ทอฟฟี่เนี่ยก็ไปเอากล่องตัวนี้มา คือจองไว้จองไว้จนแบบนานมาก ทำไมถึงต้องสั่งตัว Collector Edition นะฮะ เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนซีรีส์นี้มาก ๆ ถึงแม้ว่าจะเล่นจบไม่ครบทุกภาคนะ หมายถึงมันจะมีภาคที่ฉันเกิดไม่ทัน แต่ฉันมาเกิดทันแบบ เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ตามเล่นมาตลอดนะฮะ ก็ในส่วนของภาค สิบหก นี้นั้น พอเล่นตัว demo เสร็จปุ๊บ ยังไงก็ต้อง Day วัน แล้วยังไงก็ต้องตัวที่มันแบบที่สุด เพราะว่า Collector Edition เนี่ยมันมีของแถมเยอะแยะมากมาย อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า ในส่วนแรกนะคะ เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ย เขาจะให้มาเป็นเซตนี้เลย แต่ว่าก็จะมีกล่องน้ำตาล แต่ว่าเราแกะกล่องน้ำตาลออกแล้วนะ ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้คืออะไร เราไม่รู้ เรามาดูไปพร้อมๆกัน แต่เดาว่าน่าจะสมุด ทีมงานรบกวนช่วยแกะหน่อย นี่กลัวแกะแรงแล้วขาด กลัว เรามาดูในส่วนของกล่องแรกกัน กล่องนี้ อ๋อ อันนี้คือแผ่นเกม นึกว่าแบบสมุดนะฮะ นี่ตัว ซี อี เนี่ยจะได้เป็นแผ่นเกม พี ห้า นะฮะ แผ่นเกม Final แบบแผ่นมาเลยนี่ ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะเป็น Digital Edition นะ จะเป็นดิจิตอลซะอีก แอบเสียดายนิดนึงที่เป็นปกจีน ได้ปกจีนมานี่ ได้เป็นปกจีนนะคะเป็น Final แล้วก็มี Redeem Code โอเค มีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าเป็นโค้ดอะไรมันไม่บอกนะ เป็น Access Download Content นะคะ อ๋อ โค้ดเอามาอยู่ด้านนี้ แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะเป็นสิ่งที่เราจะได้นะ ก็จะเป็นบัตรซอส แล้วก็ Scholar Spectacle แล้วก็ digital mini art book digital mini soundtrack อ่า ก็มีโค้ดมาให้อ่าขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขออนุญาตเก็บตรงนี้นะครับ เสียดายอ่ะ แค่แอบ fail นิดนึงคือได้เป็นปกภาษาจีน ถ้าเกิด fail ก็บอกให้รู้ว่า fail เอาล่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าตัวใหญ่ของเรานั้นมีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง ค่อยๆประณีตเพราะว่าอันนี้จะไม่เหมือนกล่องสุ่ม ตัว ซี อี ตัวนี้นะคะ เราได้มาในราคา หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อย แค่เปิดมาก็ถูกใจแล้วอะขออนุญาตยกไปข้างนี้ เฮ้ยแบ่งมาเป็นสอง part เหมือนเดิมนะคะทุกคนนี่เรามาดูกล่องกล่องเล็กอันนี้ก่อน
Wow.
ว่ากล่องเล็กอันนี้มีอะไรอยู่ข้างใน หน้าปกเนี่ยจะเป็นพระเอกเลยนะของภาคนี้นะฮะชื่อ Clive Rosfield นะชื่อเหมือนคริสเรดฟิลด์เลยเขาจงใจตั้งชื่อล้อกันหรือเปล่าขออนุญาตกรีดนะครัชข้างในจะเป็นอะไรนะ สวยมาก สวยมากอันนี้เราดูเราดูของชิ้นเล็กก่อนมันมีของชิ้นใหญ่ที่สวยของชิ้นเล็กอันนี้เป็นแผนที่นะฮะของโลกใน Final Fantasy สิบหก นี่ ว้าว นี่อันนี้เขาเรียกว่าอาณาจักรอาณาจักรอะไรวะจำชื่ออาณาจักรไม่ได้นี่ด้านนี้ เป็นอย่างนี้สวยงามมากมาดูชิ้นถัดไปและแน่นอนถ้าซื้อ ซี อี มันก็ต้องได้อันนี้มาเป็นเรื่องปกติ เป็นกล่องเหล็กนั่นเองสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะซื้อตัว ซี อี หรือตัว Collector Edition เราสามารถซื้อ Deluxe Edition ได้ซึ่งตัว Deluxe เนี่ยจะได้เป็นกล่องเหล็กถ้าจำไม่ผิดนะติ๊งติ๊ง สวยงามไหมนี่ จะมีสองด้านจะมีด้านหนึ่งเป็นโลโก้ของ Final สิบหก แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นตัวเอกของเรานะฮะ Clive Rosfield นี่ข้างในกล่องก็จะเป็น นี่ที่ใส่กล่องที่ใส่แผ่นเกมนะแล้วก็กระดาษคู่มือไม่มีอะไร ข้างในเป็นแบบนี้ แล้วก็เซตสุดท้ายอันนี้คือสวยงามจริงอันนี้คือหนึ่งในตัวที่ทำให้เราตัดสินใจสั่งเซต Collector Edition นั่นก็คือเป็นโลโก้ของไอคอนในเกมก็คือหรือมนต์อสูรในเกม
Wow.
Final Fantasy สิบหก จะเป็นแบบโลโก้ที่เวลาเราเปลี่ยน skill เปลี่ยนท่าอย่างเงี้ยมันจะขึ้นโลโก้ของมนต์อสูรพวกนี้ซึ่งมีทั้งหมดแปดตัวนะฮะนี่มันไม่ได้ spoil นะเพราะว่ามันก็โผล่มาในตัวอย่างแล้วว่าในมนต์อสูรในเกมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเราลองแกะห่อออกมาดูดีกว่า ว้ายอ๋อมันไม่มีห่ออะไรเลยนี่แบบว่าเลื่อนออกมาก็ได้เลยอ่ะเราเลื่อนออกมาเลยนะ ฟิง มันคือ pin มันคือ pin นะ pin ก็นี่ เนี่ยลองดูซิใกล้ๆฟินิกซ์ สวยมากแบบติดกระโปรงติดกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราคงไม่ติดเราคงเอาไปวางโชว์ในตู้โชว์ของเล่นสวยทุกอันเลยนี่ให้ดูแค่นี้ให้ดูแค่นี้ห่วงแล้วก็พี่ใหญ่ของเราแทนแทน ซี อี Edition หรือ Collector Edition เนี่ยนางจะให้ figure มาด้วยอันนี้ก็เป็น figure นะฮะที่มากับ Collector Edition นะเป็น figure Ifrit กับ Phoenix ที่เป็นไอคอนของภาคนี้เลยเรามาดูของจริงกันดีกว่าว่ามันจะเป็นขนาดแบบไหนแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นของ Square Enix อะเราไม่ต้องคาดหวังตัว figure ว่ามันจะมีขนาดใหญ่โตเวอร์วังนะมันก็จะขนาดแบบประมาณเนี้ยเท่านี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่านางจะเก็บ detail เรื่องของการลงสีอะไรต่างๆช่วยด้วย เราทำขาดไปแล้วรอบหนึ่งจะได้ไม่เอากลัว อุ้ย
เห็นไหมมันแคลกเลย
เจ๋งมาก
ไม่ยับด้วย
ไม่หยับด้วยถ้าเกิดฉันแกะตามสไตล์ฉันก็คือเละแน่นอนเละแน่นอนคอฟ วู้ แล้วก็ สวยมากลงสีสวยมากลงสีสวยมากแทนนี่ก็คืออีฟรีตนะครับเป็นไอคอนเป็นมวลอสูรธาตุไฟฟินิกก็เป็นมวลอสูรธาตุไฟเหมือนกันเป็นธาตุไฟสองตัวตีกันนะฮะนี่แหละแล้วก็อุ๊ยตัว figure เนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนัก เบามากแต่ก็ไม่ได้กลวงเบาแต่ไม่กลวงนะแล้วก็ตัวสีเนี่ย detail รายละเอียดลงสีมีลูกเล่นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าตั้งอยู่ในตู้โชว์อ่ะแล้วสาดไฟส่องอ่ะมันจะสะท้อนแสงไฟออกมาสวยแล้ววัสดุก็คือแบบดูไม่หักง่ายเป็นเป็นพลาสติกพลาสติกยางพลาสติกยางยางอุ้ยสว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 ยนี่นี่แหละนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเซต Collector Edition กับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะนี่ก็สำหรับเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าคือมันเป็น Square Enix เราเป็นเกมที่เราชอบด้วยแต่เราแค่เสียดายแค่อย่างเดียวคือตัวแผ่น Final Fantasy XVI อ่ะมันดันเป็นปกจีนคือเราอยากได้ปกภาษาอังกฤษมากกว่านะมันจะมันจะรู้สึกสวยกว่าสำหรับเราเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะฮะนี่ค่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหาซื้อได้ก็ยินดีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครยังหาซื้อไม่ได้นะคะก็ระวัง resale ราคาแพงเกินควรแล้วกันหรือไม่ก็รอสักพักก่อนเพราะปกติของทุกภาคเนี่ยพวก Collector Edition เนี่ยคนก็จะมาปล่อยหลังจากที่เกมเนี่ยถูกวางขายแล้วประมาณนั้น สองถึงสาม เดือนพอกระแสเริ่มซาคนก็อาจจะเลิกสะสมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปหาซื้อได้ตามกลุ่ม Final Fantasy นะก็อันนี้ก็ค่ะคือ Final Fantasy Collector Edition ก็หวังว่าได้มารีวิวให้ทุกคนเห็นแล้วทุกคนก็จะได้รู้สึกว่าเออหน้าตาเป็นแบบนี้นะแต่ก็อย่าลืมนะฮะว่าหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วยนะคะครั้งหน้าจะเอาอะไรมาแกะกล่องอีกไว้เจอกันค่ะ